สวัสดีค่ะ คลิปนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูขั้นตอนการบ่มหัวแกลดิโอลัสนะคะ เพื่อที่จะให้เขามีดอกในฤดูกาลถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการบ่มกันเลยนะคะ สำหรับขั้นตอนการบ่มตาดอกแกลดิโอลัสนะคะ ไม่ว่าจะซื้อมาหรือว่าขุดขึ้นมาเองนะคะ เราจะต้องผึ่งเขาให้แห้งก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าหัวที่เขาไม่แห้งเนี่ย ตอนที่เราเอาไปแช่เย็นเขามีโอกาสที่จะเกิดเชื้อราแล้วก็เสียหายได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะผึ่งเขาให้แห้งนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาหนังสือพิมพ์มาห่อเขานะคะ สัก 2-3 ชั้นนะคะ แล้วแต่เราสะดวกเลยนะคะ ห่อเขาไว้แบบนี้นะ จากนั้นจะเอาเขามาใส่ถุงพลาสติกอีกชั้นหนึ่งนะคะ อย่าลืมกำกับวันที่เอาไว้ด้วยนะคะ เราจะได้รู้นะว่าเราบ่มเขาวันที่เท่าไหร่นะคะ ให้เห็นชัดเจนนะคะ บางทีเราบ่มหลายหัวหลายอย่าง เราก็จะได้เลือกถูกนะคะว่าเอาหัวไหนออกมาเพาะก่อนนะคะ มัดให้แน่นนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะใส่หลายๆหัวลงไปบ่มด้วยกันเลยก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ เราจะใส่หลายๆหัวแบบนี้เลยก็ได้นะคะ แล้วก็ห่อพร้อมกันแบบนี้เลยก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็เอามาใส่ถุงรวมแบบนี้เลยก็ได้นะ แล้วก็เอาไปแช่ เอาไปบ่มทีเดียวเลยก็ได้นะคะ ในขั้นตอนนี้ เอาเข้าตู้เย็นอย่างน้อย 1 เดือนครึ่งนะคะ ไม่เกิน 3 เดือนนะคะ เขาก็จะเริ่มมีรากออกมาแบบนี้นะคะ บางหัวที่เขายังไม่มีราก ถ้าเกิดว่าเราบ่มครบอายุแล้ว เราสามารถที่จะเอาไปปลูกได้นะคะ แต่ถ้าเราไม่มีเวลาปลูก เขาก็จะเริ่มที่จะมีรากออกมาแบบนี้นะคะ เมื่อเราเอาลงปลูกปุ๊บ เขาก็จะพร้อมที่จะเติบโตได้ทันทีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเวลาปลูก เขาก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเราไม่มีเวลาปลูกในเวลาที่กำหนดนะคะ เขาก็จะยืดยาวแบบนี้ รากเขาก็จะเดินแบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาเขามาปลูกตั้งแต่อายุครบนะคะ ถ้าไม่ครบก็คือมีโอกาสที่จะเสียหายได้นะคะ อย่างพวกนี้ก็คือมุมเกษตรไม่มีเวลามาปลูกนะคะ เขาก็จะงอกออกมาแบบนี้นะคะ หัวไหนที่เราวางนอนแบบนี้ เขาก็จะกลับหัวกลับหางงอกออกมาแบบนี้นะคะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาบ่มหัวแกลดิโอลัสง่ายๆด้วยตัวเองแค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปปรับใช้ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ